สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม ROM Classic ครับผม วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับว่าประดับตัวไหนนะครับที่ damage ดีที่สุดแรงสุดของ rune พ่นนะครับสำหรับ Knight พ่นอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับโดยวันนี้นะครับเราจะ test ด้วยการทั้งหมด2แบบนะครับก็คือ เราจะ test กับตัวหุ่นไม้ที่ เป็น dummy ธรรมดานะครับแบบ dummy strength 0% นะครับ dummy strength 0% เนี่ยเจาะเกราะก็มีผลนะนิดหน่อยนะครับก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ เราจะ test กับบอสที่แบบว่ามีเจาะเกราะด้วยนะครับมีค่า defense ด้วยที่เราแบบจำเป็นต้องเจาะเนาะ ดูว่า damage มันยังไงนะครับอันแรกนะครับผมเลือกเป็นธาตุดินนะครับแล้วก็ dummy strength 0% นะส่วนประดับเราจะถอดออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดการ์ดแป๊บนึงในประดับเนี่ยมันจะมีออฟแมวแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นผลชัดเจนแหละนะครับออฟแมวมันไม่ได้ต่างกันมากโอเคครับเดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับโดยอันแรกเป็นประดับเจาะเนาะนี้จะเป็นเจาะเกาะ 6% นะครับ ออฟ ATK 29 นะครับ บวก12นะครับเป็นประดับ adventure นะครับก็ buff ไปแล้วก็พ่นไป อันนี้จะเป็นมอนแบบอึดก่อนนะครับ399178นะครับ ตัวนี้นะครับ399178นะครับ เจาะนะครับเจาะบอสนะครับ399178อันนี้จะเป็น dummy บ้างนะครับเป็น dummy ธรรมดาบ้าง579นะครับ521 579 521นะครับ อันนี้สำหรับประดับเจาะเกาะนะครับต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นประดับ Attack นะครับประดับสาย Strength Physical นะครับก็ตรงนี้ ATK 31 นะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าตัวนี้มี Magic Defense 19 ด้วยนะครับซึ่ง Magic Defense 19 เนี่ยมัน ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันต้องเอา19คูณ 1.5 นะครับ มันจะได้ Magic Attack อีก 28.5 นะครับ ตรงนี้ก็ จะได้เปรียบ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test ดู นะครับ อันแรกเราเลือกเป็นบอสก่อนนะครับตีบอสดูนะครับ379นะครับ637นะครับ379 637นะครับ จะเห็นได้ว่าเบากว่าเจาะเกาะแล้วนะครับทั้งที่ออฟแมวดีกว่า แต่เบากว่าเจาะเกาะเยอะเลยนะครับ เบากว่า แบบ20,000เลยอะนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ทั้งที่ option ดีกว่าออฟแมวดีกว่า ทีนี้มาพ่นใส่ตัวที่ไม่มีเกาะนะครับ แต่ว่าเกาะเจาะเกาะก็ยังมีผลนะนิดหน่อยนะครับ598 375นะครับ 598375นะครับ598375เห็นไหม จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยแรงกว่าเจาะเกาะแล้วนะครับแรงกว่า เยอะด้วยนะแต่ว่าออฟมันก็ดีกว่านะครับแต่ว่า มันแรงกว่าค่อนข้างเยอะนะน่าจะเพื่อนๆน่าจะแบบเห็นผลแหละว่ามันไม่ใช่ที่แค่ ATK นะครับไม่ใช่แค่ ATK กับ Magic Attack นะ ประดับต่อไปนะครับ ที่เราจะ test นะครับจะเป็น ประดับ Magic Attack นะครับประดับ Magic Attack เนี่ยออฟ Attack 36 Magic Attack 26 ด้วย อันนี้ออฟโหดสุดๆแล้วนะครับแล้วก็ Magic Attack เนี่ย มันน่าแปลกที่มันทำมาให้ Attack คือเยอะโตเยอะกว่า Attack Physical นะเนี่ยเริ่มอันนี้40ใช่ไหม อันนี้60นะครับแล้วบวกอย่างละ 3% ด้วยอันนี้บวกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปที่บอสนะครับ ไปที่บอสก่อนเอา ปึ๊บไป ปับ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 353604นะครับ อันนี้353604นะครับ จะเห็นได้ว่าเบาเบาสุดเลยนะครับเบาหยองเลยนะครับไม่ยิงแท็กนะครับเดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่ง353เองนะครับเบามากนะ เบามากนะครับไม่มีผิดพลาดต่อไป เปลี่ยนหุ่นกระป๋องเรานะครับไปเป็น แบบไม่มีเกาะนะครับ600,000นะครับ อันนี้คือแรงเลยนะครับแบบไม่มีเกาะนะครับ600,000เท่าไหร่601064นะครับ601064เนี่ยเพื่อนๆก็ไปเลือกใช้กันได้นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่า magic นะครับมันจะแรงสุดแต่ว่าออฟมันดีสุดนะ ออฟมันดีนะครับมันก็ อาจจะ damage มันไม่ต่างกับ physical มากนะครับผมว่า ประดับ physical เนี่ยดีกว่า magic เนี่ยกากสุดนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นตีมอนที่มี defense เยอะๆเนี่ยสาย magic แพ้เลยนะสาย magic แพ้เลย นะครับแล้วก็ประดับต่อไปที่เราจะ test นะครับยังไม่หมดนะครับก็จะมี ประดับไฟนะครับเมื่อวานคนดูก็มาให้ผม test นะเมื่อวานผม stream ก็เลย ซื้อมาลอง test ให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ มันจะเป็น INT 5ไฟ damage 10% นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ off ไม่ได้เลื่อนขั้นนะมันก็ยังไปต่อได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test กับตัว บอสก่อนนะครับมา361นะครับ149นะครับประดับไฟนะครับ361อะไรวะ149ว่าเมื่อกี้361 149ประดับไฟนะครับ361เป็นไงก็เบานะครับเจาะบอสก็สู้ไม่ได้นะครับ physical ก็สู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะไปชนะแบบมอนที่ไม่มีเกราะนะครับ ชนะไหม619นะครับแรงจัด619714นะครับ619714นี่นะครับ เราก็ test มาแล้วทั้งหมด4แบบนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าไม่มีเกราะเนี่ยประดับไฟแรงสุดนะครับ แต่ว่าประดับไฟมันไม่ครอบคลุมนะ มันพ่นน้ำไม่ได้นะครับ มันต้องพ่นไฟอย่างเดียวนะ แล้วก็แต่ว่ามันยังอัพขั้นได้นะครับ แล้วก็ยังตีบวกได้อีกนะ ตีบวกไปสูงๆครับ ได้ Magic Attack เพิ่มได้ Defy Attack ก็ได้ Attack เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดันไปได้อีก แต่ว่ามันก็จะเหมือนพวกโอลินโกฟกับพวกดูลาฮานนะ ซึ่งผมว่าถ้าใส่ Flame Ring เนี่ย ผมว่าใส่ดูลาฮานน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครเน้นพ่นไฟไปเลยอ่ะ มันก็ใส่ได้ แต่ผลสุดท้ายเนี่ย คือถ้า damage มันแพ้ตัวประดับเจาะเกราะขนาดเนี้ยนะครับ คือเราอาจจะใส่เจาะเกราะดีกว่าปะเจาะบอสมัน 399 เลยนะครับ มันแรงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเน้นตีบอสหรือว่าจะไปตีคนที่ defense เยอะๆที่อึดๆอ่ะก็ใช้เจาะบอสดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเน้นแบบว่าตีบอสอ่อนๆนะครับ ตีแบบคนอ่อนๆ หรือว่าอะไรที่ไม่ค่อยมีเกราะเนี่ย ประดับไฟมันก็จะแรงสุดเนาะนะครับ แล้วลองมาก็ magic แต่ผมว่า magic เนี่ย ของผมมัน off มันอาจจะดีนิดนึงนะครับ อาจจะสูสีกับ physical แหละนะครับ ก็ไปเลือกใช้กันได้แต่ว่า physical ตอนตีไอตัวเจาะเกราะ มันดีกว่าเยอะเลยไง damage มันดีกว่า magical เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปใช้ physical น่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจไปทดสอบกันดูนะครับ ว่ายังไงนะครับ ไปลองดูวิเคราะห์ดูว่า เอ้ย stat ประมาณนี้เพื่อนๆชอบอันไหนมากสุดนะครับ ชอบประดับแบบไหน ก็ไปเลือกใช้กันได้นะครับ วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม RM Classic นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะครับ ใส่ Code GAND นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ